สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ชุดดำพรึบพรับ ชูป้าย ยิ่งอยู่ประเทศยิ่งพัง กลุ่มเยาวชนปลดแอก เคลื่อนที่ลงถนนแล้ว ชูสามนิ้วตะโกนไล่ ประยุทธ์ออกไป เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย หรือ สนท และเยาวชนในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอก หรือ Free Youth รวมตัวจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงออกแนวคิดทางการเมือง โดยมีกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนใจ ทยอยเดินทางมารอร่วมกิจกรรม ก่อนเวลากันอย่างต่อเนื่อง โดยยืนรวมตัวกันอยู่บริเวณนั้น ซึ่งได้มีการตั้งแผงเหล็กกั้นไว้โดยรอบ ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย จากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ จากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งชายหญิง สน.สำราญราษฎร์ สน.ชนะสงคราม และสน.นางเลิ้ง กว่า ห้าสิบ นาย ที่กระจายกำลังดูแลความปลอดภัยบริเวณโดยรอบ รวมทั้งประจำอยู่รอบบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาที บรรยากาศเริ่มเกิดความวุ่นวายขึ้น เมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนำรถกระบะมาจอดบริเวณหน้าร้าน จากนั้นกลุ่มสหภาพได้หยิบโต๊ะเก้าอี้เดินลงถนนไปตั้งเป็นเวทีขนาดย่อม ส่งผลให้ผู้ชุมนุมขยับแผงเหล็กที่กั้นอยู่ลง พร้อมฮือกันเดินไปร่วมกับกลุ่มสหภาพ โดยกลุ่มผู้ชุมนุมต่างโห่ร้องแสดงความดีใจ ที่สามารถเดินลงไปชุมนุมบนถนนได้เป็นผลสำเร็จ โดยต่างตะโกนว่าประยุทธ์ออกไป พร้อมทั้งชูสามนิ้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดออกเครื่องขยายเสียงขอความร่วมมือ ไม่ให้ผู้ชุมนุมลงถนนเพราะเป็นการกีดขวางการจราจร แต่ก็ไม่สามารถห้ามผู้ชุมนุมได้ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามเจรจา ขอให้ผู้ชุมนุมกลับขึ้นไป อยู่บนฟุตบาทแทน จากนั้นนายพริชชิวารักษ์ได้ขึ้นพูดบนเวทีว่า มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาบอกว่าเราอาจจะทำผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แต่วันนี้พวกเรามาอย่างสันติ อย่าปิดกั้น เรารู้ว่าพี่ตำรวจไม่อยากปิดกั้นพวกตนหรอก แต่เป็นเพราะนายของพวกพี่สั่งมา ถูกบังคับมาแต่นายของพวกพี่คือประชาชนที่อยู่ตรงนี้ทุกๆคน เราไม่ใช่ศัตรูกัน เราคือประชาชน เราใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญหน้าที่ของตำรวจคือ การพิทักษ์สันติราษฎร์ เมื่อราษฎรมารวมตัวกันอย่างสันติ มาเรียกร้องประชาธิปไตย อย่าปิดกั้นพวกเราเลย พี่อยากให้ลูกหลานโตมาอยู่ในสังคมแบบนี้หรือ เราสู้เพื่ออนาคตที่ดี ส่วนพรกฉุกเฉินประชาชนรู้หมดแล้วว่า คงไว้เพื่อใช้ควบคุมประชาชนใช่หรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากนั้นกลุ่มสนทและกลุ่มเยาวชนปลดแอกได้สลับกันขึ้นกล่าวบนเวทีโดยต่างไม่พอใจกับกับการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่บริหารประเทศล้มเหลว ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนลำบาก พร้อมทั้งใช้กฎหมายกำจัด สิทธิเสรีภาพ ข่มขู่ประชาชน เราจะยอมให้ถูกกระทำแบบนี้อีกหรือ ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดความวุ่นวายอีกครั้งเมื่อผู้ชุมนุมร่วมกันยกเวที พร้อมดันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งแผงเหล็กกั้น จนขยับเข้าไปชุมนุมบนอนุสาวรีย์สำเร็จ นอกจากนี้ประชาชนต่างเดินเท้าลงถนนราชดำเนินชูสามนิ้ว พร้อมป้าย ยิ่งอยู่ประเทศยิ่งพัง พร้อมตะโกนออกไป ออกไป ออกไป ขับไล่รัฐบาล บรรยากาศทั่วไปมีประชาชน ทยอยเดินทางเข้าร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง มีการเขียนป้ายด้วยลายมือมีข้อความว่ายิ่งอยู่ประเทศยิ่งพัง ประยุทธ์เก็ตเอาท์ เขตปลอดโควิด อย่าอ้างพรกฉุกเฉินเป็นต้น โดยประชาชนบางรายคาดหน้ากากผ้า โดยมีข้อความว่า ยุบสภา พร้อมตะโกนเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายุบสภา หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มันไม่ไหวจริงๆ ออกไปเถอะครับ ท่านคุยกันแบบตรงๆว่าท่านไม่มีศักยภาพมาเป็นนายกเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ถ้าบริหารบ้านเมืองดีไม่มีใครเขาออกมาไล่หรอกครับ ออกเถอะและก็ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วย โลกสวด้วยนะ รู้สึกผิดมากที่ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นด้วย ด้วยภาระและหน้าที่มีแต่ใจส่งไปเชียร์ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ขอพระคุ้มครอง ถ้าบริหารประเทศดีเรื่องอย่างนี้คงไม่เกิด หก ปีทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แดกกันยังไม่พออีกหรือ หรือว่าคุณเห็นคนไทยตกงานมันเป็นเรื่องตลก พลังนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยทวงคืนประเทศไทย ร่วมขับไล่เผด็จการ เวลานี้เราไม่ทนอีกแล้ว กลุ่มนักศึกษาประกาศสามข้อเรียกร้องรัฐบาล ขู่ไม่รับจะยกระดับการชุมนุม เตรียมถอนโคนเผด็จการที่ฝังรากลึกมายาวนาน เย็นนี้เจอกัน กลุ่มนักศึกษาเยาวชนปลดแอกประกาศข้อเรียกร้องสามประการ ก่อนนัดชุมนุมใหญ่เย็นนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ลั่น หากไม่มีการตอบรับใดๆ จากทางรัฐบาล ขู่จะยกระดับการชุมนุม จากกรณีกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือสนท และเยาวชนในนามกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth รวมตัวจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพื่อแสดงออกแนวคิดทางการเมืองที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีข้อความและรายละเอียดให้เตรียมมาตรการป้องกันตัวเองจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก เยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth ได้โพสต์ข้อเรียกร้องในการชุมนุมใหญ่ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ต้องประกาศยุบสภา รัฐบาลสืบทอดอำนาจ ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รัฐบาลได้ประกาศภาวะฉุกเฉินและออกมาตรการล็อกดาวน์ ส่งผลให้มีคนตกงานและขาดรายได้เป็นจำนวนมาก แต่รัฐบาลก็มิได้เยียวยาอย่างถ้วนหน้าและทั่วถึง มิหนำซ้ำยังปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อนจากพิษเศรษฐกิจโดยที่ไม่แยแสแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ปล่อยปละละเลยให้แขก วี ไอ พี ที่มีเชื้อไวรัสเข้ามาในประเทศโดยที่ไม่ได้กักตัว ซึ่งถือว่าสุ่มเสี่ยง ต่อโอกาสที่จะมีการแพร่ระบาดครั้งใหญ่รอบที่สอง ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่อาจไว้วางใจให้รัฐบาลชุดนี้บริหารบ้านเมืองต่อไปได้ จึงขอยื่นคำขาดว่านายกรัฐมนตรีต้องประกาศยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน และเปิดทางให้คนที่มีความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหาทางการเมืองและเศรษฐกิจ สอง หยุดคุกคามประชาชนภายหลังการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราต่างก็หวังกันว่าประเทศไทยจะมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ประชาชนจะมีเสรีภาพในการแสดงออก และเสรีภาพในการชุมนุม โดยที่ไม่ถูกคุกคาม และยัดข้อกล่าวหาหรือคดีความ แต่ความเป็นจริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ การคุกคามทั้งทางกายภาพ และทางจิตวิทยา ยังคงดำเนินต่อไป แทบไม่ต่างจากเมื่อสมัยที่คอสอชอยังมีอำนาจอยู่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของเราถูกยัดคดีไปทีละคนทีละคน มีการอ้างความมั่นคงเพื่อปิดปากประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยและความยุติธรรม ดังนั้นเราจึงขอเรียกร้องให้หยุดคุกคามประชาชน ทั้งทางกายภาพ ทางจิตวิทยา ตลอดจนการยัดข้อหาเพื่อดำเนินคดี รวมไปถึงให้รัฐสภายกเลิกกฎหมายที่ละเมิดเสรีภาพในการแสดงออกและเสรีภาพในการชุมนุมตามระบอบประชาธิปไตย สาม ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เรามีรัฐธรรมนูญที่เอื้อต่อการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลเผด็จการ โดยแรกเริ่มเดิมทีก็มีที่มาที่ไป ไม่ชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยแล้ว เพราะคณะผู้ร่างไม่ได้มีความยึดโยงกับประชาชน ผู้ที่รณรงค์ให้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในการลงประชามติก็ถูกคุกคาม และยัดข้อหากันไปหลายคน เนื้อหาของรัฐธรรมนูญก็เป็นไปเพื่อรักษาระบอบเผด็จการในคราบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นสวสองร้อยห้าสิบคน ยกมือโหวตให้หัวหน้าคณะรัฐประหารเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อสืบทอดอำนาจ องค์กรอิสระและศาลถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกำจัดประชาชน และนักการเมืองที่เห็นต่างจากผู้มีอำนาจ ทั้งที่พูดถึงได้และพูดถึงไม่ได้ ระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสม และบัตรใบเดียวที่บิดเบือนเจตจำนงของประชาชน และทำให้เกิดรัฐบาลที่ไม่เข้มแข็ง ไร้ประสิทธิภาพ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาประเทศได้ รวมไปถึงการผุดของงูเห่าหรือผู้แทนราษฎรที่ทรยศต่อประชาชน นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างที่ไม่เป็นธรรมอื่นๆ อีกที่เป็นต้นตอปัญหาที่เรื้อรังมาเป็นเวลายาวนาน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับสืบทอดอำนาจนี้เป็นต้นตอของปัญหาทั้งทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นการจะปลดล็อกกุญแจดอกแรกที่จะนำพาประเทศไทยเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงได้ก็คือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยคำนึงถึงหลักการสิทธิมนุษยชนเป็นหลักและปราศจากการแทรกแซงของคนที่ประชาชนไม่ได้เลือก หากภายในสองสัปดาห์ นับตั้งแต่เราอ่านประกาศวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ หากไม่มีการตอบรับใดๆจากทางรัฐบาลเกี่ยวกับข้อเรียกร้องทั้งสามประการนี้ เราจะทำการยกระดับการชุมนุมต่อไป เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เวลานี้เราไม่ทนอีกแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สิบแปด กรกฎาคมนี้ มุ่งตรงไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขจัดต้นตอของปัญหา ถอนโคนเผด็จการที่ฝังรากลึกมายาวนาน โปรดสวมหน้ากากอนามัย และพกเจลล้างมือ แจกฟรี พิซซ่า หนึ่งร้อยสิบสอง ชิ้นสำหรับผู้ที่มาก่อน อย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องของลูกหลานเรา ที่ต้องมาเรียกร้องความยุติธรรมไม่จบสิ้น ให้มันจบในรุ่นของเรา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า ไทยรัฐ และมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม